อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เมื่อวานนะคะต้องขออภัยที่ปอเนี่ยไม่ได้มาลงคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานปอไปทำธุระมากลับมาทำงานไม่ทันนะคะ แต่ว่าวันนี้ปอจะมาทำคลิปที่ Amazing อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ เบื่อไหมคะที่เห็นแต่ฉากเดิมๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นกันนะคะ หรือเรียกว่าทัวร์เมืองของเกมยันเดเระกันนะคะ คือปอเนี่ยไปเจอมอดเจ้าหนึ่งค่ะ โอ้โห เขาสร้างได้เก่งมากๆเลยนะคะ ลุยกันเลยค่ะ ตรึง ก็คือต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว เราวาร์ปมาที่นี่แล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ในตัวเมืองของเกมยันเดเรนะคะ ซึ่งตัวเกมจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยออกมานะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นผลงานของผู้สร้างช่องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปอจะขึ้นช่องมาให้ดูนะคะ ว่าคนสร้างเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ และนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม รู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยกำลังจะสร้างเวทีเลยนะ สงสัยจะใช่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ได้ยินเสียงทะเลไหม เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ริมทะเลยังไงล่ะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทรายค่ะ ว้าว มีเปลือกหอยด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะ ในที่สุดนะ ยันจังเนี่ยก็ได้ออกมาเที่ยวเล่นนอกบ้านนอกโรงเรียนบ้างนะคะ โอ้ มีปลาดาวด้วยนะแก ปลาดาวตัวโคตรใหญ่เลยอะ และนี่คือน้ำทะเลค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห จะว่าไปแล้วก็น้ำทะเลแถวนี้เนี่ยค่อนข้างจะลึกเลยนะคะ พอเรามองไปไกลๆเนี่ย โอ้โห ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ปอเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างกลัวน้ำทะเลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะเหมือนว่าจะเป็นท่าเรือเลยอะ เฮ้ย นี่ไง มีเรือด้วยนะคะทุกคน โหย ทำโคตรดีเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เหมือนจะเป็นประภาคาหรือเปล่านะ ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูให้ครบทุกที่เลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะไม่มีการฆ่าสังหารใครทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นการพายันจังนะคะ มาพักผ่อนค่ะทุกคนเดินมาในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีป้ายรถเมล์ค่ะ มันเขียนว่าอะไรอะ bus stop หรอ เออ ก็คือว่าเราสามารถที่จะนั่งรอรถเมล์ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีถนนนี่นานะคะ แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะจะเป็นร้านบาร์บีคิวค่ะ หรือว่า บี บี คิว นะคะ ก็คือเป็นร้านปิ้งย่างนะคะ อู้ มีรูปภาพด้วยอะ โอ้โห เห็นแล้วก็แบบว่าหิวไหม เออ หิวเลยนะเนี่ย จะต้องยืนกินนะ เพราะว่าไม่มีเก้าอี้นะคะ ไปค่ะทุกคน นี่คือเป็นในส่วนของร้านค้าหมดเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นร้านขายปลาค่ะเนาะ พอเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นร้านค้าหมดเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีท่าเรือด้วยนะคะทุกคน โห คนสร้างเก่งมากๆเลยอะ เราลงมาได้ไหม เราลงมาตรงนี้ได้ด้วยอะ เดี๋ยว ไอเราก็นึกว่าจะตกน้ำซะแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ตกน้ำค่ะ เราเดินขึ้นมาตรงเรือตรงนี้ได้ด้วยนะ สุดยอด หูแต่ว่าดูน้ำจากตรงนี้สิคะ คือน้ำตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไหลแรงเลยนะเนี่ยเห็นไหม เดินเล่นต่อดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าเหมือนกันนะคะ อยากเห็นร้านค้าของอามายอ่ะเออ เหมือนอามายเนี่ยจะมีร้านขนมของตัวเองเหมือนกันนะคะ เฮ้ย ตรงนี้คือดีหมดเลยนะ เดี๋ยวนะ ปอคุ้นๆกับฉากนี้ อ๋อ คือบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นฉากที่เราเคยมาเดินซื้อของนี่นา อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้ว ร้านตรงนี้นะคะจะเป็นร้านตัดผมนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นคาเฟ่ค่ะ ปอจำได้แล้ว แล้วก็ด้านหน้าของปอนะ เหมือนจะเป็นร้านขนมเลยอะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวงเวียนค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะเดินอ้อมวงเวียนตรงนี้ไปได้เลยนะคะ นี่มันเป็นร้านของอาไมนี่นา เป็นร้านขายขนมปังนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเค้กด้วยนะ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ เหมือนจะไม่มีเลยนะเนี่ย อาไมเธอไม่อยู่หรอ วันนี้อาไมไม่น่าจะอยู่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ โอ้โห มีของขายเต็มเลยนะคะ รู้สึกว่าขนมพวกนี้นะคะ จะเป็นขนมที่อาไมเนี่ยทำขึ้นมาขายเองด้วยนะ โห ถึงว่าล่ะ รุ่นพี่เนี่ยถึงได้หลงรักนางนะคะ เพราะว่านางเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำขนมเก่งแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มากันที่โซนนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีที่กั้นด้วยนะ มันคืออะไรหรอ อันนี้ก็คือเป็นร้านที่เขาได้ปิดตัวลงไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเขียนว่า for sale อะ ซึ่งแปลว่าขายร้านทิ้งนะคะ ก็คือเซ้งร้านนั่นแหละ เออ เดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวปอขอลอง ไปที่บริเวณตรงนี้ซิตรงนี้เขาก็กั้นอะเราไปไม่ได้นะคะทำไมอะอะไรหรือเปล่านะเออแอบสงสัยเหมือนกันนะเนี่ยไปค่ะออกเดินทางกันนะคะนี่เลยอันนี้คือเราก็เข้ามาในหมู่บ้านนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้านของเราอะเออแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะเป็นแบบว่าเป็นฉากๆหมดเลยอะเห็นป่ะเฮ้ยดูดีอะเก๋มากไหนดูซิว่ามีหลังไหนที่เราเข้าได้บ้างนะคะหลังนี้ก็เข้าไม่ได้เฮ้ยปอจำหลังนี้ได้หลังนี้นะคะคืออยู่ในฉากของเนื้อเรื่องลาน่าทุกคนจำได้ไหมคะเป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะทุกคนแปลว่าหลังนี้นะคะก็น่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่ามีตังค์อ่ะแล้วก็รวยนะคะโหยดูสิวิวโคตรดีเลยนะคะเดี๋ยวปอขอลองเลี้ยวขวาซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะเหมือนจะไม่มีแล้วปะเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ก็เป็นร้านค้าเหมือนกันนี่นาเออดูสิอันนี้น่าจะเป็นร้านขายของขวัญนะคะทุกคนประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นท่าเรือค่ะเฮ้ยคือแบบว่าท่าเรือโคตรเยอะเลยนะเนี่ยเออแล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะมานอนเล่นอาบแดดตรงนี้ได้ด้วยนะคะเห็นไหม <laughs> อันนี้คือกำลังนอนตากแดดอยู่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะทุกคนเดี๋ยวปอขอลองวิ่งให้ทั่วๆเลยแล้วกันนะคะตรงนี้เป็นเวทีใช่ไหมเดี๋ยวปอลองเลี้ยวซ้ายค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นท่าเรือเนาะ เออฮู้ นี่เดี๋ยวนะ หลังนี้ค่ะทุกคน หลังนี้เราเข้ามาได้ด้วยอันนี้คือเป็นอะไรอะโกดังเก็บของนะคะเฮ้ยหลังนี้ปอรู้สึกคุ้นๆน่ะเหมือนปอเคยเข้ามาเล่นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะปอจำฉากตรงนี้ได้แล้วคือบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่อยู่ในฉากของเนื้อเรื่องลาน่าเช่นกันค่ะมันคือฉากที่เราเนี่ยกำลังจะบุกเข้าไปในบ้านของผู้ชายโรคจิตนะคะทุกคนเออปอจำได้ละชัวร์ป้าบนะคะนี่เราก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะทุกคนโอ้ ไหนขอเดินทัวร์บ้านหลังนี้ซิมีอะไรบ้างเราเข้าไปข้างในไม่ได้หรอห้องนี้นะคะไม่รู้ว่าเป็นห้องของใครนะแต่ว่าก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะครบครันเลยนะมีเตียงนอนแล้วก็มีทีวีด้วยนะคะเออแล้วก็มีหน้าต่างนะคะเอาไว้มองวิวด้วยนะอันนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้ว่าแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราขอไปดูข้างล่างก่อนแล้วกันนะข้างล่างเรายังไม่ได้เดินมาตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยห้องนี้เข้าได้อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะว้า วมีเคาน์เตอร์ทำกับข้าวด้วยนะคะส่วนห้องนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องของไอ้คนโรคจิตนะคะที่อยู่ในฉากของลาน่านะคะทุกคนนี่ค่ะคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็จะมีเตียงนอนสีแดงด้วยนะคะก็คือหมดแล้วค่ะถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะและเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมากันที่โซนสุดท้ายค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่เกี่ยวกับสวนสนุกทุกคนดูสิ เฮ้ยแล้วก็จะมีรถนะคะมาจอดตรงนี้นะคะหลายคันเลยค่ะมีหลายสีด้วยนะคะสีฟ้าสีเหลืองสีส้มนะคะแล้วก็บริเวณนี้นะมันน่าจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ส่องดูวิวอะค่ะเออคือปอเคยใช้อยู่นะอันนี้ไหนเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะคะอู้ มีน้ำพุด้วยอะโคตรเจ๋งอะแล้วก็จะมีบาร์ค่ะบาร์ที่เอาไว้ขายของกินนะคะพวกน้ำเครื่องดื่มนะคะว้าวแล้วก็อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นร้านขายของนะคะทุกคนเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยเขามีแปะพวกเครื่องดื่มด้วยนะคะอันนี้คือหมดแล้วทุกคนเออเราขึ้นไปได้ไหม <laughs> เราขึ้นไปเล่นชิงช้าไม่ได้นะคะโหถ้าขึ้นได้นะบอกเลยว่าโคตรเจ๋งอ่ะอันนี้ปอคิดว่าปอน่าจะเดินจนทั่ว เมืองแล้วล่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าม็อดนี้เนี่ยให้กี่คะแนนคะปอให้ไปเลยนะคะประมาณเก้าเต็มสิบนะคะเพราะว่าม็อดนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้เดินทัวร์นะคะว่าเฮ้ยเมืองนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะทุกคนซึ่งผลงานก็โอ้โหดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะ อู้หู ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน